สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอนนะครับการวิธีทำชามิ้นท์แบบง่ายๆนะครับก็สำหรับคนบางคนนะครับว่าเฮ้ยเห็นมันมีชาแบบมิ้นท์ขายเนี่ยกำลังลังเลนะครับว่าจะซื้อดีไหมนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันก็มีราคาแพงนะครับแต่นะครับคุณก็จะมีวิธีการง่ายๆครับกับทำเองง่ายๆนะครับซึ่งให้รสชาติที่ใกล้เคียงกันนะครับที่ลองทำแล้วใกล้เคียงกันนะครับอุปกรณ์มีดังนี้นะครับหนึ่งนะครับใช้ชาดำของลิปตันนะครับสองน้ำร้อนนะครับและก็สามนะครับใช้สาระแหน่ครับโอเคครับอย่างแรกนะครับเราก็เทน้ำร้อนนะครับลงไปในแก้วก่อนนะครับปึ๊บอ่า จากนั้นนะครับเราก็ใส่นะครับนี่ครับ ชาดำลิปตันลงไปนะครับปึ๊บแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไปนะครับอ่ะ ใส่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคใส่ไปเจ็ดใบเท่านี้นะครับจากนั้นนะครับก็นี่คนให้เข้ากันครับ ปึ๊บโอเคเท่านี้นะครับจากนั้นนะครับก็รอไปนะครับ สามถึงสี่นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับมากินครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนเมื่อครบสี่นาทีนะครับสิ่งที่เราทำนะครับก็คือนะครับนี่จะเอานี่ออกนะครับแล้วก็ตักนะครับที่มันเป็นใบสะระแหน่ออกนะครับผม จากนั้นก็ กินได้เลยครับแต่ว่าดมกลิ่นก่อนนะ เนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับแบบ มิ้นท์ออกมานะครับว่าสะระแหน่กับมิ้นท์อยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับคราวนี้ชิมรสชาติครับ อืมมันก็ได้นะครับความเป็นชาดำนะครับแล้วก็จะมีรสชาติแบบเย็นๆออกมานะครับซึ่งคล้ายๆมิ้นท์นะครับเพราะมิ้นท์กับสะระแหน่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับก็ลองไปชิมดูนะครับเพราะบางคนนะครับก็กินชามิ้นท์ได้นะครับบางคนก็กินไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณนะครับลองทำสูตรนี้แล้วคุณชอบนะครับคุณก็สามารถซื้อชามิ้นท์ไปกินได้นะครับแต่บางคนนะครับพี่เห็นนะครับซื้อชามิ้นท์มาลองชิมนะครับแล้วสรุปก็กินไม่ได้นะครับวันนี้คุณลองดูถ้าเกิดคุณไม่ชอบก็จะต้องเสียเงินซื้อแบบแพงๆนะครับโอเคเพื่อนจากคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ